นาเพชรได้จอยมามาไหม
ไม่
เอาจอยมาดิ
อันนี้คืออะไร พวกใครเข้าร่วมมาเต็มเลยวะเนี่ย มันไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันอ่ะ
ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกัน เข้าใหม่เข้าใหม่ เกือบเกือบไม่ทัน
ไหน
กล่องดิ
ตามชื่ออะไรวะ
O X O X กับ X O X O ก็ได้เนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ย
มันเต็มแล้ว
ไม่เต็ม อุ้ยเชี่ยสีม่วง สองอันแล้ว
ลงเลย
ลงคลิปอะไร
ลงละ
แม่อะไรเงี้ย มามาขอตัวตัวหน่อยอะไรไม่รู้ ไลฟ์สดเหรอ
มีตัวชิบหายอะไรจะให้
เฮ้ยโอ้โหปั๊มกูฟาดอุ้ยไม่ทันนี่ชื่อ
กล่องแดงอะ
เออ
ของปั๊ม
เอาเหรอ จะฟาดหวยปั๊มอะไรเมื่อกี้
อะไรของนะพี่ บ้า เอากล่องนึงไหม
ไม่ไม่เฮ้ยปั๊มตัวดีมา นู่นอะร้อยตุ๊บป่องตุ๊บป่องตัวโคตรใหญ่เลยนะ
เออ มาเอาตัวนึงมาเอากล่องนึงมาไปมาไปมา
ไปนู่นก่อน
สี่สิบเอ็ดนะมา
ไม่เอาก่อนเลย มีอยู่มีหลายกล่องยังไม่ได้เปิดเลย เนี่ย มีกล่อง อะไรก็ไม่รู้ เต็มไปหมดเลย มีกล่องเลเวลแปดสิบเลเวลเก้าสิบแล้วก็มีเลเวล
เรามี เก้าสิบแปด
มีเลเวลร้อยสิบเอ็ดกล่องหนึ่ง
แล้วได้สวัสดี
ยอดยอด
อ่ะ
แมว แมว มีอยู่ ยังไม่ได้เปิดเลย
กระโดดจะตีหัวฉันซะแล้ว
โอ้
แมว
ไปไม่
ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้อะ เขียวจะตามกูตลอดเลย เฮ้ยไอ้รถไถ
โอ้ยตัว ร้อยห้าสิบ
ร้อย
แปดร้อยสิบแล้วบัก เฮ้ยปั๊มไอ้นั่นมา
อะไร
ตัวไอ้นี่มา
โอ้
ตัว ไอ้นั่นอะ ตัวอะไรวะ
รถไถ
ลืมชื่ออะ
รถไถ
ยังไม่เลิกแต่งหัวเขียวอีกเหรอ
ไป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 
นี่เซ
ไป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 เลย
มันยังมีคนไม่
ตัวดีมาตัวดีมา
ไอ้ตายไอ้เหี้ยไอ้เขียวไอ้เขียวตายอ่ะไอ้
ไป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 
ตัวอะไร six seven เนี่ยนะ
ไม่รู้
ก็แค่ six seven ล่ะ เนี่ยไอ้
แล้วคอมเมนต์มันไม่เห็นขึ้นวะลืมคิดเองเอ้ยขึ้นแล้วนี่ไง รออยู่เลย กูว่าอยู่คอมเมนต์เป็นอะไรไม่ขึ้นว่า
ไม่ได้เปิดไง
ไม่ได้เปิด
ไอ้แบบ
มาเร็วมาเร็วได้อยู่ได้อยู่หวังอยู่นะสุด
กดกดไลค์ให้ด้วย กดไลค์ด้วย
กดอะไรวะ
ไม่รู้อะคนดูเก้าคนนะกดไลค์ให้ด้วย น้องไอดีไลน์เปล่า
ไม่เคยเห็นตัวนี้มาก่อนเลยนะแอปเปโซซิโนหล่าเป็นเป็นอันนี้เลย
ตัวอะไร
ไม่เคยเห็นเลยนะ แต่เวทจำไว้ดี กล่องแดงจบ
เอาตัวไปไหนอีกห้านาที ห้านาทีเจอกันมุ้ย กดไลค์ด้วย
เออคอมเมนต์มันหายไปไหนเงียบเลยวะ
อืมอืม เดี๋ยวมันก็ขึ้น
ตอนนี้แต่แว่นที่นเพชรบอกว่าอันนี้มา
เหรอ
คอมเมนต์เงียบจัด
มันมัน
มาเต้ เอาไหม
ไม่เอามีแล้ว
โอ้มาเตี้ยวให้กี่บาทวะ
อีกห้านาที
ไม่รู้
บุ้ย ขอดูข้างหลังบ้างเด้อ เฮ้ยกล่องนี้กล่องนี้
เอ้าคอมเมนต์หายไปอีกอะเนี่ย
คอมเมนต์เงียบ
โปร
นเพชรจ้า
อันนี้ที่อะไรวะ
ขึ้นมินิ
แต่แรงใช่ไหม แรงไหม
กระโดดข้ามได้ กระโดดข้ามได้ขึ้นมินิ แล้วมีใครจอยมาบ้าง
เอ้า ตาย
ได้เหรอ
ยังไม่มีใครจอยสักคนนะบอกเลยเพิ่งโหลด Roblox ใหม่อ่ะ
ก็พี่ปอนจะลุกทำไมแล้ว
มึงจะไปรู้ไหมกูไป ดูไลฟ์สดดีกว่า
เล่นไม่เป็น
จำรหัสได้ปะ
ล่าอะไรล่า Roblox เต็มไปแล้ว
อืม อืมอืมอืม
กินามิ
อื
กูมาแล้ว กินามิ
ไม่รู้อ่ะมันเป็นที่อะไรรู้ไม่ได้เหมือนละ
ม
อ๋อเป็นเหมือนปั๊มเลยนอนนะเพชร
วิดีโอดูไม่ได้เล่นวิดีโอนี้โดยใช้โหมดจำกัดอ๋อน่าจะเป็นโหมดอันนี้ มันเป็นโหมดจำกัดยังไงว่า
ไม่รู้แต่ตอนนี้เครื่องมันช้าชิหาเลย
ปิดโหมดจำกัดตรงไหน
เฮ้ยเพื่อนลงลงเออเออ
โหมดจำกัด
หาล่ามากับไหนเจอนะ เอาตรงดูช่อง
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ว่าค้างเป็นอะไรเลย
เพื่อนอะไรวะ
ไม่ไหวอย่างเงี้ย
ค้างจัด เอ้ยเจฮาโร่ย
คุณต้องปิดโหมดจำกัดก่อนค่ะ
กูไปดูคลิปเจฮาโร่ยตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
ปิดโหมดจำกัดก่อน
แล้วกล่องเดียวกล่องเดียวสองอัน
มันปิดโหมดจำกัดตรงไหนเนี่ยไอ้
ไม่รู้
ฮัลโหลฮัลโหล
แต่เด้อวันนี้โดนพระอาจารย์ทำโทษ
เฮ้ยตัวอะไรลอยอยู่อะ ตัวอะไรอะ
แล้วเพชรจีบได้ไหม
มันคือตัวอะไร
หยิบได้มันอยู่ข้างล่าง
แหมโดนพระอาจารย์ทำโทษไม่รู้ไปทำผิดอะไร
มันคือตัวแค่อะไรลอยอยู่โอ้ค้างไปแล้ว
ไอ้สายเดินค้างบ่อยด้วย หลุด Roblox นี่น่าจะครั้งหนักยิ่งกว่าเดิมนะ
มันค้างไปแล้ว
ไหนต่อได้ไอ้กล่องสุ่มสองอันสองอัน ของแซ่บ
แล้วมาติดตรงไหนวะเนี่ย
อืมตั้งค่าทั่วไป นี่ไงหมดจำกัด
หนึ่งร้อยสิบเค
ว่าแล้วทำไมคอมเมนต์ไม่ได้แม่งเปิดโหมดจำกัดไว้ไอ้สัตว์เอ้ย
นี่ไงได้ละ
อ่ะ กดไลค์
โอ้คนดูหกคน
พิมพ์ไม่ได้เลยประเดี๋ยว
โคตรที่ ไปละ
พิมพ์ได้เลยนะก็พิมพ์ได้มันกำลังโหลด
โทรศัพท์แม่งค้างชิบหาย
กรุณารอสักครู่ระบบกำลังทำรายการ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยมันจะค้างเหี้ยอะไรนักหนาวะ เจ็ดเป็ด เฮ้ยอีกนาทีนึงปั๊มตัวนั้นจะมา
นาทีหนึ่งคืออะไรวะ
ไปไป
ไอ้นั่นจะมาแล้ว
ไปไป
อีเวนต์อะนะ
ไป
ไม่ใช่ไอ้ตัวอะไรวะ
ไอ้นี่แม่งไล่ตบทุกคนทุกคนเลย
ตัวไอ้นั่นอ่ะจะมาแล้ว
ซื้อนามิอะนะ
ตัว สวรรค์
เออนั่นแหละตัวนั่นแหละ ตัวนั่นแหละจะมาแล้วตายก็เป็นเศษซากกระตายไปเลย
กูเฮียสีม่วง ไอตัวที่ไล่ฟาดคนอื่นไปทั่วไม่อยู่ตรงนั้น
อืมตายห่าไปแล้ว สุดจัด
นี่ นะไปโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่อย่ามาทำแต่อืมไอ้ดิ
พี่ถ้าพี่มี lucky block สวรรค์ผมขอได้ไหมไม่มีเว้ย
โอ้ยสัตว์พี่ตัวหนึ่งเปล่า
ไม่มีเว้ยไม่มีเฮียอะไรทั้งนั้นอ่ะตอนเนี้ย ขายทิ้งไปหมดแล้ว
อ้าวไอเด็กเวนนเพชรช่วยตีมันดิ
ใช่ไหม
นเพชรอยากได้กระ
เราไม่มีอะไรสักอย่าง
นเพชรน้องอยากได้กระบองอ่ะ
เฮ้ยใครเอาอะไรให้มาเนี่ย
น้องอยากได้กระบอง
บองไหนอีกอะ
กระบองสีเหลืองอ่ะนี่นะ
ทักทายแม่งเลย
อ๋อสีเหลืองมีอยู่
ทักทายแม่งเลย
เฮ้ยให้ใครไปแล้วหรือเปล่าวะเดี๋ยวดูกัน ใช่ไหม
เป๋า
เอาไหนวะ
ไหนไหนไปไปเล่น Roblox แป๊บเล่น Roblox แก
ไม่เราไปเล่นแบบสึนามิอยู่
รู้แล้วกูจะเข้าไอดีเนี่ย
มันแล้วมันเลื่อนอ๋อนี่นี่นี่มีอยู่
มามาเล่นกัน
ไอดูไอ
มาเนี่ย
คุณใหม่
ดีไอดีไอดีกูยึดแหม่มอยู่
ใช่คนนี้ปะ
ใช่
แล้วสมัยนี้ไม่ยัง
ใช่เลย
ใช่เนี่ยนะเพชร
แต่ง
เอาเหรอ
สมัยนี้ไม่ยังแต่ไอถั่วเขียวอีกไอ้เหี้ย
โอ้ยแล้วคอมเมนต์กูไม่ขึ้นอีกละแม่ย้อย
เอ้ยเรียบร้อยไม่ย้อยเก็บฉากไอ้ไอ้เพื่อนหนูไม่ชอบพูดอย่างเงี้ย เชี่ยอะไรไม่รู้ แต่ที่รู้คือแม่ย้อยเก็บฉาก
มันตีอยู่นั่นแหละ แต่มึงโดนกู
ไหนวะ
นะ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 เออ
โอ้
กระบองเอากระบองสีเขียวมาด้วยก็ได้นะ
สาม
เอาไปดิ
ลงชื่อเขาไทยเรียบร้อย
ไม่ได้ใช้อะ เอ้าเฮีย
เอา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 
ไหมจ๊ะ
กูกดไปแล้วเมื่อกี้ เอ้า กระบองทอง กระบอง กระป๋องกระแปง
โอเค มาเลย
เฮ้ยปั๊มมาแล้ว นี่ตัวอะไรไม่รู้ สักตัวหนึ่ง
ไม่มีนะ
เอ้าไปไหนวะ
ไม่มีไม่มีเพื่อนเอาไปแล้ว
ใช่หรือมันเอาไปไวจัง
มันแบบที่อะไรวะแบบลาวาอาชิโร่
มันเอาไปแล้วหรือ
เอาไปแล้ว
ยัง
เมื่อกี้สีน้ำมีมันมาแล้วมันตายมั้ง
แล้วตัวมันอยู่ไหน
มันอยู่อยู่ไหนไม่รู้หรือมันหายไปเลยแล้วถ้าแตะแล้วหายไปเลย
ไปดูดิกูมีเงินเท่าไหร่กูไม่
ยังมันยังไม่ได้เอาไป
ไหนใครเอาซูมิ
มันยังไม่เกิดหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
เกิดแล้วเนี่ยมันเวลามันนี้นะเนี่ย
หรอ
ไอหมาเฮีย
เออ
ตัวนี้หรือเปล่าวะ
นั่นให้เงินเท่าไหร่วะ
ไม่ใช่นี่วะ ไม่ใช่นี่วะ เอามันหายไปไหนวะ
ไม่รู้
ไอ้ยินตัวหายเจ็ดเป็ด
คนดูสี่คนไอ้เหี้ยไลฟ์สาม
เมื่อกี้สิบเอ็ดนะ
มันไม่ค่อยมีคนเทนหรอแล้วก็เลยไม่ไม่มีคนมาอย่างเงี้ย
หนีเดี๋ยวมันก็มามันมามาไปไป แล้วแต่ยถากรรม
โอ้โหไอ้เหี้ยบางคนอาจจะแบตแบตหมดก็ได้ แบบ
ขอลองตีหน่อย
เออมันหายไปไหนหมดวะ
ดูเวลาแป๊บ
เอ้า เฮ้ยนี่ไงปั๊มมาแล้วนะแบบดิ
อันนั้นแล้ว ลงตุ้ม
แบบดิ
โอ้
โอ้โหทันไม่ได้ไอ้เหี้ย ตาย
เหี้ย
เอา จะเอาอยู่แล้ว
ไป
ใครตายวะ
ไอ้วีนึงโอ้ย ไอ้ปั๊มไปเอามาให้ได้ไอ้กล่องนั้นอะนั่นมันกล่องไอ้นั่นไหม
ไม่โหกันทั้งงานเลยแต่เอ้ย
โอ้กูตาย
เอาตายเยี่ยวกระโดดแล้วตาย
ไปเอาไปเอามากล่องไปเอากล่องนั้นมา เอามาให้ได้กล่องนั้นอะ
มันมีคนไหน
ที่มันเอามาแล้วมั้งอะ ไป
เอาไปเลี้ยวไปเลี้ยวไปเลี้ยว
ไป เอามา
เอาคราวนี้ไปยาวคราวนี้ไปยาว
อีเวนต์เหรอหรืออะไร
ไม่ใช่อีเวนต์ของดีมา ไม่ใช่ถามนะเพชรดีเนาะ
ไปเอามา ไปแย่งชิงมา
ให้เงินสูงสุดเท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะ มัน โอ้
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ไม่ได้ยังไม่ได้
ไปแล้วมั้ง
ยังไม่
ปั๊มดัก
ไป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 แล้วไปแล้ว
ดักตีหัวมันดิ
ไปแล้วมั้ง
นี่นี่นี่ปั๊มดักตีหัวมันตีหัวมัน ตีหัวมันตีหัวมัน
มันตายมันตาย
แล้วเพชรบอกแค้นได้แต่
มันตาย
นี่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 มันโดดเนี่ย
แล้วเพชรไม่แค้นเหรอ
เฮ้ยมันตายแล้วมันตายแล้วมันอยู่นี่มันอยู่นี่ เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ขอขอได้ไหม
กูเก็บก่อนมา
ขอได้ไหม
ไอ้ปุ้ยโอ้โหมันตีหัวกูไอ้ปั๊มมาแย่งมันนี่
สัตว์ตาย
อยู่ไหนอ่ะ
ปั๊มมาแย่งมันนี่ ไม่รู้มันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
มันอยู่ตรงเนี้ย
อยู่ข้างหลังมั้ง
เนี่ย
ตรงนี้นี่นี่กล่องเนี้ยกล่องเนี้ยกล่องเนี้ยเนี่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 ยตรงนู้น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 
ไม่ใช่ ไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะไปหาดิ
ไม่มี
ไอ้คนดูเพิ่มยังวะน่ะ
ไหนไม่เห็น
มันมีคนเอาไปแล้วมั้ง
เฮ้ยจับเจ้า
มันมีคนไปแล้วมั้ง
คนดูมีกี่คนอ่ะ
ห้า
ห้าแต่เพิ่มมาหนึ่งคน
มีคนเอาจับเจ้าไปแล้วอ่ะ
ว่ามันเอาไปแล้ว
เอ้า
ไอ้เหี้ยนั่นมันล่อไปแล้วนู่นอ่ะ
รอส้นตีนไปแล้ว
นู่นอ่ะมันวิ่งเหลาไปนู่นแล้วน่ะ โอ้อุตส่าห์จะดักปล้นซะหน่อย
โอ้โหตาย อุตส่าห์ไปได้ไกลแล้วแท้ๆ
แต่เราเอามาไม่ได้อ่ะ
ต้องไปไกลๆหรอถึงจะเจอของดี
เอ
ใช่
อไปสุดแมปอะ
แล้วมันจะมีอัปเดตแบบ ขยายแมปขึ้นเรื่อยๆปะ
ไม่
ไม่รู้อ่ะแล้วแต่ผู้พัฒนา
ไม่มี ไม่มี
โอ้สองคนไอ้เหี้ยเลย
โอ้อุตส่าห์จะดักตีหัวมันได้ไหมเนี่ย
เออจริงๆไอ้เขียวไอ้เขียวมึงเอาไปอ่ะไอ้สัตว์มึงมึงต้องโดนตีเล็กหน่อย ไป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 นะเพชรนะเพชร
มาเลย
ไปเอาดักตีหัวมันดิ
แบบไอ้เหี้ย คำนี้กูความ
ได้อยู่ได้อยู่
กล่องแดงไม่เอาไม่ไม่สนใจแล้วกล่องแดง
อะไรมาเตี้ยวมา
ไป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 
เตี้ยวอุ้ย
ไอ้เหี้ย ทำไมหลุมมันรู้สึกกว้างจัง
ไปไปเลยไปเลยไม่ต้องสนใจ
ก็ข้างหลังไง
โอ้แม่งมันเอาไปแล้วอ่ะต้องรอเวลาอีก
รอเวลาอีกเท่าไหร่
อีกสิบสิบนาที
โอ้โหสิบนาทีเจ็ดเป็ด
แล้วอีเวนต์มันจะมาเมื่อไหร่วะเนี่ย
งอมเลย ไม่รู้ตายดิ
เฮ้ยอันนี้
ไอ้แต่ค้าง
นี่มันตัวอะไร
อุ้ยมันมามันมามันมา ได้อยู่ได้อยู่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตรงนี้ เอาเลยเอาเลยเป็นคิวเลยนะ
เอา
เป็นคิวเลย
อุ้ยตั้ม ขอได้ไหม ขอได้ไหม ไอ้มันเอามาล่อกูไปกันตีนไป มันเอามาล่อซื้อผม อี มันจะมาล่อซื้อกันทำไมวะเด็กกระโปรง
อ่ะมึงเป็นเพื่อนกับกูแล้วทำไมมึงยืนเฉยขนาดนี้
ค้างไอ้สัส ค้างค้างกูค้างกูแค้นด้วย
ฮะ ฮะ
โอ้ยตัวอะไรก็ไม่รู้
ค้าง
หน้าจอบังไปแล้วมั้ง
เฮ้ยแล้วคอมเมนต์มันเป็นอะไรไม่ขึ้น แม่ย้อย
ตอนเนี้ย
อ้าตาย
ค้าง
แม่งกูวิ่งไปตรงนั้นเฉย เติบเติบดิฟเมื่อกี้ดิฟ
กูต้องการออก ออกให้เร็วที่สุด
คอมเมนต์ไม่ขึ้นอ่ะทำไงดี
เปลี่ยนกระบองไม้ก็ได้วะ
ออกให้เร็วที่สุดค้างชิบหาย
ทำไงดีคอมเมนต์ไม่ขึ้นอ่ะ
ค้างชิบหายค้างชิบหาย
แบบละยี่สิบเองอ่ะ
ตีหัวแม่ง อืม
อุ้ยเชี่ยสีม่วง
เก้านาที
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้
กว่าจะออกได้ไอ้สัตว์
ย ทันอยู่ทันอยู่อีเวนต์อีกกี่กี่วิอุ้ยอีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
ใช่เหรอ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มามามารอรอ
หรือตัวสวรรค์
เห็นค้างชิ
รอรอ
วะ
บหายไปดูไลฟ์ดีกว่า
รอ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  รอรอรอ
คนคนดูไลฟ์สอง
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
คนดูไลฟ์สองไอ้เหี้ย
พื้นที่มันเต็มหรือเปล่า มันก็เลยค้าง
เอ้า
ค้างที่อาย
เกือบเกือบเกือบหลบทันหลบทัน
คนดูไลฟ์กี่คน
เอออะไรกินมาม่าอะไรวะเนี่ยคอมเมนต์กูไม่ขึ้นเฉยเลยเป็นควยอะไรกันเลย
อ่
เฮ้ยแล้ว top สาม
อะไรนะ
top สาม top สอง
า
พี่ครับขอ lucky block lucky block พี่อะไรบอกไม่มี
แล้ว top สองนี่มันคืออะไรวะ
มีตั้งเยอะ
พี่ครับถ้าอยากได้กี่เปอร์เซ็นต์เชื่อผมมีหกสิบพี่เอาสามอันพี่อะไรเนี่ย
top สอง top สอง top สาม top หนึ่งคืออะไรวะเนี่ย
กินมาม่าแป๊บ เออไปกินซะมาม่าน่ะ พี่เอา Lucky Block Special Special ไม่เอาไม่เอา ไม่อยากได้ตอนเนี้ย ตีหัวแมง
กูท้าทายแม่งเลย
ตีหัวแมง อุ้ย
ไปเดี๋ยวไป
อะไรอ่ะพี่เอาไอ้สีพี่เอาเปล่าผมมีอยู่สามอันเอาไหม
เอาเอา
คืออะไร
<laughs> อะไรก็ไม่รู้ Lucky Block
เนี่ย นี่นะ
อืมเอาไว้ก่อน เดี๋ยวมืดๆก่อน
สามทุ่ม
เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่
กี่ทุ่มอ่ะ
ไม่รู้
สองทุ่มเอง
เดี๋ยวกลับไปดู
เฮ้ยปั๊มมาแล้ว
กลับไปดูไลฟ์สดนะเพจดีกว่า
อีเวนต์มาแล้ว
ถึงไง
อีกโอ้เขาบอกว่ารักที่บอก เฮ้ยมาแล้ว
นี่ไงมาแล้ว
ไปดูไปดูนั้น
พื้นที่มันเป็นมันเต็มแล้วเปล่าบัง
บอลูเดี๋ยวอีกสักพักมันก็จะบอกว่า พื้นที่คุณเหลือจำกัด คุณจะล้างข้อมูลต่อไปหรือไม่
แกลเลอรี่อยู่ไหนวะ
แกลเลอรี่เหรอ แกลเลอรี่อยู่นี่ เนี่ย รูป
คู่มันได้กล่องแดงไหมอ่ะ
เฮ้ยปั๊มนี่นี่นี่ โอ้ยกูตาย
ไหนวะ
อ่ะ อัลบั้ม
เนี่ยลบลบในนี้เนี่ยต้องลบในนี้ด้วย มันถึงจะล้างให้หมด ไอ้ปั๊มกูตายไปเอามาดิ
มาเตียวอะ
ลบให้หมด
โอ้กูตาย
มาเตียวใช่ไหม
ไปเก็บไอ้ quest ก่อน เดี๋ยวไปเก็บไอ้นี่ก่อนเนี่ยนายเก็บไปเนี่ยเก็บไอ้จอยเกมเนี่ย
อุ้ยคือโอ้ เป็นไวที่หายสีม่วงอ่ะ
ของแท้ อันนี้ดีกว่า
โอ้ตาย
เพิ่มพื้นที่ว่าง
โอ้ยเหี้ยแล้วแม่งมาไม่บอกกูด้วย โอ้ย
โอ้ตายอีกแล้ว เฮ้ยจะครบยี่สิบแล้วจะได้สุ่มมันนะเลยเหรอ ตาย
เรื่องอะไรอ่ะ อีเวนต์เหรอ
อืมเป็นอะไรกันมั้ย อืมไหนเก็บเก็บกล่องก่อน
เล่นๆไปเถอะ เก็บเก็บไปเถอะเหรียญเหรียญ
ปั๊มเห็นไอ้นั้นปะ
ไอ้สัตว์ใครมาคุยกับกูในช่องแชท
อะไร มาเตียวอะ
ไอ้ที่มันกระโดดอะ
วะ กูต้องไปคุยในช่องแชท
ที่มันกระโดดอะ
อ่านข้อความ
โอ้ดูสิบเอ็ดแล้วเนี่ย ที่มันกระโดดอะดึงดึงอะ
คืออะไร
แล้วมันคืออะไรวะดำดำอะ ไอ้ไอ้
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ให้ อ่านคอมเมนต์ให้
ไอ้ดำดำนั่นมันคืออะไร
โอ้ยเฮียขึ้นอย่างสวยไอ้สัตว์ อ่านคอมเมนต์ให้เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ให้
สวยที่อะไรเกเรชิบหายแม่งไอ้สีม่วงมันมาแล้วไม่บอกกูด้วย
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ให้
ไอ้ดำดำนั่นมันคืออะไร
ไหนดำดำ
ที่มันมีออร่าดำดำ
ไม่มีคน ไหนออร่าก่อน
ผมมีสวรรค์ อยู่ไหน
ยังไงได้แล้ว มันไม่มีว่ะปั๊ม
กลับบ้านเร็ว
ไป ทางบ้านเรียกร้อง
ชื่อช่องชื่ออะไร
ไม่รู้ถามพี่ปัน ดึมดึม หวานเจี๊ยบเลย น้ำตายเฉย โอ้ เนี่ยนิ้วกดไม่โดน โอ้ แม่งเอ้ยนิดเดียวเอง สัตว์เอ๊ะ จะเอาอะไรมา
ห่อหมก
อย่าง
หมูเยอะชิบหายเลยกินไหมห่อหมกอ่ะ
อืม ไม่ ไม่กิน ทำได้
ต้มตีนไก่ทอดหมูให้ลูกหล้าทอดไข่ใส่หมู เด็กไปหมดอ่ะ
ไปแล้ว